สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้คุณลุงเข้ามาตัดหญ้าในสวนนี้พร้อมทั้งแต่งกิ่งต้นมะม่วง ก็เลยสามารถเดินเข้ามาได้นะคะ เมื่อก่อนนี้หญ้ามันก็จะรกมากเลย ที่นี่ก็เดินเข้ามาก็ไม่ได้เนาะ ก็เดินเข้ามายากเหมือนกันนะคะ ทางที่รถสามารถวิ่งเข้ามาได้นี้ ว้าว มาแล้วข่าของป้าก็เหลือ เหลือไม่เยอะนะ มันก็ตายไปด้วยเรื่อยๆนะคะ สวนข่าป่าข่าก็เหลือไม่เยอะ นี่นะคะ ข่าอยู่ตรงนี้ก็ ก็เหลือไม่เยอะ นอกนั้นก็เป็นดอกไม้ ลิ้นงูเห่าแล้วก็งาช้างที่ป้าปลูกเอาไว้หนาๆเยอะๆเมื่อก่อนนี้ เหลือไม่มากนะคะ มันตาย ตายหน้าแล้งด้วยหน้าฝนด้วย แต่ปีนี้ฝนไม่แช่นะ ฝนไม่ได้แช่ขังแถวๆนี้เลยนะคะ มันก็พอดีเลยฝนปีนี้ แต่มันน่าจะตายตั้งแต่แล้งปีที่ผ่านมา ที่ร้อนมากๆแล้วป้าก็ไม่สามารถเข้ามารดน้ำได้ เพราะว่ารดตั้งแต่ในบริเวณบ้านช่วยชีวิตแถวๆต้นไม้ ภายในบริเวณบ้านก็ยากมากเลยนะคะ ปีที่ผ่านมา มันร้อน และก็แล้งยาวมาก ดูสิว่าปีนี้ความร้อนจะขนาดไหน เขาก็บอกอยู่นะคะ ว่ามันจะร้อนมากอยู่ โอ้โห คุณลุงตัดแต่งกิ่งลงเยอะเลย ใกล้ฤดูที่มันจะเป็นดอกแล้วนะคะ คุณลุงก็มาแต่งกิ่งซะงั้นเลย อืม แสดงว่ากิ่งอยู่ที่ต่ำๆที่ป้าสามารถเก็บมะม่วงโดยไม่ต้องสอยนี่ก็ไม่มีแล้วสินะ มีแต่กิ่งที่อยู่ข้างบนนู่น ต้องใช้ไม้สอยละคราวนี้ ถ้ามันมีลูกก็ต้องใช้ไม้สอยเอา อ่า ที่อยู่ข้างล่างก็ลงหมดแล้ว แต่ที่ดีก็คือมันโล่งนั่นแหละ จุดประสงค์ของคุณลุงก็คือให้มันโล่ง ให้พื้นดินมันโล่ง ไม่ต้องมาปกคลุม ไม่ต้องหนา ไม่ต้องมืด ให้มันโล่ง มันโปร่ง ให้มันมีแสงสว่าง อันนั้นก็คือก็ถูกอยู่นะคะ ที่คุณลุงคิด นี่คุณชมพูของป้าก็โตอยู่นะ จากที่เมื่อก่อนนี้ มัน มันตายไปแล้วแหละ แล้วมันก็เหลือเกิดขึ้นจากโคนต้นไม่ ไม่เยอะนะ มันก็เกิดขึ้น แล้วก็แห้งเหมือนกันแหละนี่ อันนี้ก็มีแมลงชอบเกาะชอบกัดเหมือนกันนะ นี่ แมลงชอบกัดต้นคูณนะคะ คูณ อันนี้คูณชมพูของป้า ก็เหลือบ้างเหมือนกัน แต่เหลือไม่เยอะ อันนี้คุณลุงไม่ได้ตัด แต่ว่าแมลงมันกัดกินนะคะ ว้าว โล่งละ ตอนที่คุณลุงยังไม่ตัดกิ่งมะม่วง แล้วก็ยังไม่ตัดหญ้าสวนนี้ มันก็ทึบมองไม่เห็นกันเลยเลยนะคะ ตอนนี้โล่งแล้ว โล่งแล้วก็สามารถเดินเข้ามาได้แล้วก็มองเห็นกันได้แล้ว ป้าก็เดินเข้ามาดูได้ เดี๋ยวจะเดินไปตรงนู้นสักหน่อย แต่อยู่เหลืออยู่ที่หนทาง ทาง ที่เรากันไว้เป็นทางสาธารณะก็ยังมีหญ้าเต็มเลยนะ ส่วนผู้พันเข้ามาตัดครั้งหนึ่งแล้ว มันก็เกิดขึ้นอีกแต่ไม่สูงมาก เกิดเกิดขึ้นอีกแต่มันไม่สูงมากเพราะว่าเขาตัดมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ อืม แต่ก็ต้องตัดอีกอยู่ดี แถวนี้จันผาของป้าก็เหลือ เหลือไม่เยอะนะเพราะว่าคุณลุงขุดเอาไป ไปไว้ที่อื่นนะคะ มัน มันล้มลงมันตายแหละ มันไม่งามเนาะ เหลือต้นนี้ แล้วก็เหลือต้นอยู่ตรงนู้นบ้างนะคะ คุณลุงไม่ได้แต่งแต่กิ่งมะม่วงตัวนี้คุณลุงแต่งกิ่งกันเกา ของป้าด้วย ดอกมันป่า กิ่งดอกมันป่า มันก็ใกล้ถนนเกินไปเนาะ ก็เลยต้องตัดกิ่งออกให้มันรถสามารถวิ่งผ่านเข้ามาได้นั่นเอง ข่าของป้าเนาะ ที่ปลูกเอาไว้เมื่อก่อนนี้มันก็เยอะนะ งามมาก แต่ตอนนี้เหลือนิดเดียวเหลือแต่ จุดนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนู้น นี่ก็มีกันเกา สองต้น แต่กิ่งอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีต้นลำดวนสามต้นนี้โตแล้ว แต่ว่าลำดวนโตแล้วมันก็ไม่ค่อยมีดอกหรอก เนื่องจากว่ามัน แออัดยัดเยียดนะคะ มันอยู่ใต้ต้น ประดู่นะคะ ต้นประดู่ใหญ่กว่าสูงกว่ามันก็เลย ภาษาบ้านเขาเอิ้นมันงำกันพี่น้อง งำต้นลำดวน ลำดวนก็เลยไม่มีดอกเลย ก็มีแต่ต้นที่ยังเหลืออยู่ให้ได้เชยชมว่าเป็นสวน ป่ามีต้นลำดวนด้วยนะคะ นี่ไง ดอกไม้ของยาย ป้าเปียกเอามาปลูกไว้เมื่อก่อนนี้มันหนานะเป็นรั้วได้เลย ต้นลิ้นงูเห่าแล้วก็ งาช้างนะคะ อืม แต่ทำไปทำมามันก็เหลือนิดๆหน่อยๆนะ มันเหมือนอยากจะเกิดหน่อขึ้นเหมือนกัน แต่ต้นเพกก็เกิดขึ้นเยอะนะ ต้นเพกคุณลุงจะต้องมาตัดเพกออกจากขานะคะ จากดอกไม้ อืม เมื่อก่อนนี้มันก็เป็นป่าเพกแหละ เราตัดออกแล้วเราก็ปลูกดอกไม้ ก็เหลือบ้าง ต้นงาช้าง แล้วก็ ลิ้นงูเห่านะคะ ลีลาวดีของป้า ที่อยู่ตรงนี้หลายต้นนะ เมื่อก่อนนี้ตายหมดแล้ว โอ้โห มันตายหมดนะคะ เหลือต้นเดียว ลีลาวดีพันธุ์พื้นบ้าน เมื่อก่อนนี้มีสามต้นอยู่ที่นี่เหลืออยู่ต้นเดียวและต้นนั้นก็เป็นแดง อ่า ส้มกาฬสินธุ์ที่อยู่ตรงนั้น ตายหมดแล้วนะคะเพราะว่ามันมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมมันอยู่ข้างล่างเพราะว่าลีลาวดีมันก็ชอบแดด ชอบโล่งโปร่งๆ อันนี้ต้นชัยพฤกษ์ชัยพฤกษ์ก็เหมือนกัน ดูดูรูปทรงพี่น้อง มันไม่สามารถ แตกออกเป็นทรงพุ่มได้เหมือนปกติธรรมชาติของมันนะเพราะว่ามันอยู่ภายใต้ต้นประดู่ แม้แต่ต้นประดู่เองก็อยู่ใกล้กันเกินไปหรือเปล่า มันก็ไม่ไม่แตกกิ่งก้านก็ดีนะต้นประดู่นี้ต้องเป็นต้นเรียวๆเพียวๆขึ้นลำต้นแบบนี้มันจะได้ไม้สวย แต่ถ้ามันแตกกิ่งเยอะมันก็จะไม่สวยนะคะ ต้นที่เราจะทำประโยชน์ใช้สอยมันก็จะไม่ไม่สวย แต่ถ้ามันเพรียว เพียวก็เหมือนต้นนี้สวยอยู่ แต่บางต้นก็ไปแตกกิ่งออกข้างบน เหมือนต้นนี้เราไม่ได้ริดกิ่งนะคะ ลำต้นก็ เหมือนจะสวยขึ้นมาแต่ก็มาแตกกิ่งออกตรงนี้ซะงั้นเลย แตกเป็นสองกิ่งก็ได้สองลำต้นแต่มันก็ไม่สมบูรณ์เนาะ ถ้ามันมีต้นเดียวขึ้นไปมันก็จะดีด้วย ไม้มันก็จะสวย แต่นี่เหมือนได้สองลำต้นแต่ไม่ไม่ใหญ่นะคะ แต่ถ้าเหมือนลำต้นนี้กำลังขึ้นเนี่ย ถ้าโตมันก็จะสวยเพราะว่ามันไม่มีกิ่งแตกออกเยอะนะสำหรับต้นนี้ แต่ว่ามันก็ <laughs> อยู่อยู่ใกล้ต้นใหญ่เยอะนะคะมันไม่รู้จะโตทางนี้ไงมะกอกของป้า โอ้โหป้านึกว่ามันตายแล้วนะเนี่ย เนี่ยหน้าเก็บเกี่ยวนี่ปกติแล้วมันก็จะมีมะกอก ร่วงลงมาให้เราได้ เก็บไปทำส้มตำนะคะเนี่ย อุ้ยต้นใหญ่แล้วสำหรับมะกอกมันอยู่ชิดรั้วเกินไปนะคะเนี่ย ต้นมะกอกนี้มันอยู่ชิดรั้วเกินไป อืมพอโตขึ้นแล้วก็ เหมือนกับว่ามันอยู่มันอยู่ฝั่งของ อ่าที่ดินของเพื่อนนะ ถ้าหล่นคงจะหล่นลงไปข้างโน้นนะคะถ้าด้านนี้คงจะไม่ค่อยหล่นมา เพราะว่าไม่ค่อยมีกิ่งมันจะมีกิ่งไปทางด้านโน้นมากกว่านะคะ ส่วนนั้นเพื่อนก็เอาไม้ประดู่มาปลูกเหมือนกัน ใกล้ยิ่งชิดกันมากขึ้นตัวนี้ สวนประดู่ไม่รู้จะโตไปยังไงเหมือนกันนะคะ เออเนาะเพราะว่าเขาอยู่แออัดกันเกินไป อันนี้ก็มีเหลือขาบ้างนิดหน่อยนะคะ เหลือขาบ้างนิดหน่อยแล้วก็มีขา อยู่ตรงนี้โอ้โห ป้าไม่ได้ใส่รองเท้าบูทเข้ามานี่ก็ระวังยากอยู่นะ มีมีขาอยู่บ้างแต่ก็ไม่งามแต่ถ้าไม่รดน้ำตอนหน้าแล้งนะอาจจะตายได้คนนี้ ตอนนี้ก็เหลือบางๆละ โอ้โหคุณลุงก็มาตัด ตัดหญ้าตัดอะไรออก ถึงแม้ว่ามีต้นมะม่วงคลุมแล้ว แต่หญ้าก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ มีมีเยอะอยู่เหมือนกันต้องตัดออก นี่นะคะ อันนี้ก็มีหน่อไม้ มีมีไม้ตรงนี้มันก็ขึ้นเป็นลำต้น ไม่ไม่มีคนบุกป่าฝ่าน้ำเข้ามาเก็บ หน่อไม้ตรงนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งหน่อไม้ที่พี่น้องเอามาก็เยอะมากเลย เออเราก็ไม่ได้เข้ามาเก็บที่นี่นะคะ มันมันรกนั่นเอง เรื่องของเรื่องเดินเข้ามาก็ไม่ได้ มันหนามมันมีหนามเยอะนะคะ วันนี้ก็พาเข้ามาดูสวน เราเรียกมันว่าสวนมะม่วงนะคะ มีต้นมะม่วงเยอะโตแล้วนะคะ ต้นมะม่วง หวังว่าปีนี้จะมีดอกออกผลนะจ๊ะมะม่วง แต่ตอนนี้โล่ง สามารถเดินเข้ามาเล่นในสวนได้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ชมสวนเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ